ยังได้คักบ่
ถ้าเบิ่งตัวป่าเดี๋ยวให้โซ่
โอ้บอกไงเด้อ โอ้
เรื่องไหน
นี่เหี่ยวเพิ่นหมานครับมื้อนี้
ให้เลย ให้แน่นอน
โอเค
สวัสดีตอนเช้าเช้าครับผมบรรยากาศแคมปิ้งที่สวนของอ้ายเอิ้ลครับผมนี่ตอนนี้เขาดังไฟ ต้มมะม่าต้มกาแฟครับบรรยากาศ อุ้ยตะเวนขึ้นกำลังสวยครับในเต็นท์เฮา ครับผม กำลังมาแล้วกำลังขึ้นแล้ว มาแคมปิ้งกันที่สวนครับผมนี่สายเป๋ครับมอไซค์ตัวแรงมาให้เนี่ย สุดยอดเลยครับ น้องเอเราเนี่ยขนสัมภาระมาเต็มคันรถเลยครับเนี่ย อ่ามะกล้วยครับกำลังงามอืมเดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศกัน แม่น้ำธรรมชาติ ผมมาบานผักชีไว้ก็เริ่มเกิดแล้วครับ กับกล้วยก็มาสามตัวมันตาย แล้วก็มาแต่ง ต้นกล้วยครับกำลังเกิดขึ้นใหม่ช่วงเมื่อกี้น้ำท่วม โอ้ ข้าวโพดเกิดแล้วพี่น้อง โอ้ยยอดงามๆเลยครับ ระวังตะแมงเนี่ย ปลูกมือละสี่หาคว้างไปครับผมให้มันได้เก็บเกี่ยวไล่เลี่ยกัน เอาคว้างนี่มันลืมหยอดเม็ดบ่นี่ <laughs> แต่จะแม่นนี่ บ่มีจักต้น บรรยากาศสุดยอดเลยนี่ อีสานครับไอ้ชายมาจากอุดรครับ มาหามาเล่นน้ำ ไปพามาบรรยากาศกันจักหน้อยอ่า นี่ เนี่ยเฮา ยังได้คักบ่ ครับผมเอ้ยนี่ครับผม บรรยากาศเป็นไง
ทั้งศาสตร์ทั้งหมอนมาเนี่ย
อืม พร้อมพร้อมมื้อนี้มีมีบ่มีเด็กบ่ชวนเด็กมานำแหม
ครับผม เอ่อกะจิอ่าอย่าเว้าแฮงครับผม
บ่ <laughs> สร้างว่าเด้อ
บ่แม่นคนแถวนี้เด้อ
เอ้ย
ยัง ไม่ใช่เจ้าถิ่นน่ะเออ
ช่วงช่วงนี้ก็ตัดตูดไปก่อนนะครับผม
บ่ <laughs> ครับผมบรรยากาศโอ้ยอีตะเวนท่านอีตะเวนตกบ่หลาย
ทันครับ
ได้ถ่ายรูปบ่
จนตกแล้ว <laughs> แต่เว้นยังไม่ได้เห็นอยู่
ทุกทางในงูจำมาได้
นี่มันตกนี่เสื้อนี่มันอยู่เสื้อปลายไม้นี่สิพอดีงาม
มาแต่สี
น้ำกำลังบกครับช่วงนี้ มีเมนูย่างหมูครับมื้อนี้ เสียงหุยๆเดี๋ยวผมสายเปเล่
ผู้ใส่เอกเอิ้น ครับสวัสดีครับ
มีเมนูยังไงมื้อนี้
ก็จะตำมาหุ้งฟันเรียบร้อยแล้ว
มันเรียบร้อยแล้ว
ตำให้เด็กๆกิน
บรรยากาศครับ อันนี้เต็นท์เรานะครับเนี่ย
เอาผู้ใดคือหูจักรับเออ แม่ตัวนี้
เออครับกินข้าวแลงนำกัน
มกหมอปลาเลย
นี่ครับ ป่าหน่อย
ตัวเลย
แต่ละตัวเล่นวะ
ปลาน้อย
คัก สวัสดีตอนเช้าเช้าครับผมบรรยากาศแคมปิ้งที่สวนของอ้ายเอิ้ลครับผมนี่ ได้ไปตั้งแต่ รับฟันดีมาเมื่อคืน
สุดยอดสุดยอด เว้ย ไปก่อนหมู่
ไปก่อนหมู่โอ้ยนี่ครับผมบรรยากาศดีครับบรรยากาศยามเช้าตอนนี้เขาดังไฟ
<laughs>
ต้มมะม่าต้มกาแฟครับบรรยากาศ อุ้ยตะเวนขึ้นกำลังสวยครับในเต็นท์เขา ครับผม กำลังมาแล้วกำลังขึ้นแล้ว ครับผมนี่สั่งแล่นมากครับผม ถ่ายใช่มันปลูกข้าวโพดซอย นี่ถามว่าเบิ่งได้บัตรมันเนี่ยมันสิดกบ่มันสิคือคนปลูกบ่ <laughs> นี่ครับผมอันแถวนี้เป็นของน้อง เดี๋ยวสิสั่ง แล่นมาครับผมว่าให้ สาวๆน้องๆมาถ่ายรูปครับ แล้วก็จะปลูกไปตามสายนี้เลยครับแล้วก็จะมีต้นทานตะวันต้นไม้ประดับอีกเยอะแยะครับผมเดี๋ยวรอติดตามรับชม นี่ลงเม็ดลงเม็ดคนละแถว